สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับต้องบอกว่าผมไม่ได้มาถ่ายรีวิวท่องเที่ยวในหุบป่าตาดวันนี้นะครับผมมีที่ดินแปลงหนึ่งมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับต้องบอกว่าทางด้านหลังเนี่ยติดเขาส่วนทางด้านหน้าเนี่ยติดถนนลาดยางนะครับแล้วก็เป็นที่ดินแปลงเล็กโดยปกติแล้วนะครับผมจะรีวิวนะฮะบริเวณโดยรอบของสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยหรือว่าหุบป่าตาดนั่นเองนะครับแต่วันนี้เราอยู่กันทางด้านในนะครับเป็นที่ดินแปลงเล็กตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งนางงามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เคยมาเที่ยวนะครับในสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยตรงนี้นะครับต้องบอกว่าต้องเคยผ่านที่ดินแปลงนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นที่ดินแปลงเล็กบนเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานติดลาดยางวิวเขาทางด้านหลังต้องบอกเลยครับว่าพื้นที่โซนนี้เป็นที่ดินหายากนะครับนานๆสักทีหนึ่งนะครับจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ผมรีวิวมาเนี่ยประมาณสี่ปีห้าปีนะครับก็มีที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงแรกนะครับที่เราได้เข้ามารีวิวกันทางด้านในนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะทำรีสอร์ททำคาเฟ่ผมอยากให้ท่านผู้ชมติดตามชมคลิปวิดีโอของเราในวันนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นคาเฟ่ที่เกิดขึ้นนะครับในณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนมากแล้วต้องบอกว่ายังสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่อีกมากมายต้องบอกว่ารีสอร์ทและคาเฟ่เนี่ยไม่เพียงพอนะครับกับการท่องเที่ยวในวันนี้เอาละครับเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลาผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูงนะครับแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะ ปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้าน
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะฮะก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับไม่ว่าบริเวณทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของถนนลาดยางนะครับแล้วก็บริเวณทางด้านท้ายเนี่ยก็จะไปติดกับภูเขานะฮะถนนลาดยางตรงนี้นะครับสามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางนะครับเส้นทางที่ผมมานะครับก็ผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นลานกลางเต็นท์เป็นคาเฟ่เป็นโฮมสเตย์นะครับหลากหลายอ่า หลากหลายแห่งนะครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณของแปลงที่ดินนะครับบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยจะถัดไปนะฮะแต่ผมมาเก็บภาพในส่วนของบรรยากาศนะครับ ทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งทางด้านของทิศใต้เนี่ยเขาก็มาทำเป็นในส่วนของสวนเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะฮะแล้วก็เป็นสวนผลไม้นะครับมาปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับ บริเวณของแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะติดกับเขานะฮะอยู่บนถนนลาดยาง ต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็น ที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นที่ดินน่าพัฒนานะครับทำเป็นลานกลางเต็นท์นะครับมีคาเฟ่นะครับมีรีสอร์ทนะฮะแล้วก็รวมไปถึง วิวเขานะครับที่ต้องบอกว่าวิวเขาเนี่ยเวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยดูในจอเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเขาลูกเล็กๆนะครับแต่เวลาที่เรามาเดินนะครับต้องบอกว่าในส่วนของวิวเขาเนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีในณปัจจุบันนี้นะฮะ ในส่วนของแนวขอบเขตนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากบริเวณทางด้านหน้านะครับที่เป็นในส่วนของทางด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางนะครับก็จะหันหน้าไปทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับก็จะมองเห็นวิวเขาทุกส่วนนะไอ้เรื่องบรรยายในส่วนของวิวเขาเนี่ยต้องบอกว่า เห็นทุกมุมนะครับแล้วก็แนวขอบเขตเนี่ยชัดเจนนะครับที่ดินถมสูงกว่าถนนนะฮะ แล้วก็ส่วนแนวทางด้านนี้นะครับจะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบ เมตร ยาวจนไปถึงบริเวณทางด้านท้ายนะครับแปลงที่ดิน ยี่สิบห้า เมตรนะฮะ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศใต้นะครับที่ติดกับบริเวณของเพื่อนบ้านนะครับที่เขาทำเป็นสวนเกษตรในณปัจจุบันเนี่ยทำเป็นสวนทุเรียนนะฮะ ตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศใต้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เมตรนะครับที่ดินก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูง บริเวณนี้นะครับนอกจากบ้านพักตากอากาศนะครับก็จะมีเนี่ยฮะจุดสังเกตนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่ารีสอร์ทบ้านนักปั่นห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับท่านผู้ชม นะฮะอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเราจะวิ่งออกไปที่น้ำพุร้อนสมอทองเนี่ยโดยประมาณสิบหกกิโลนะฮะเดี๋ยวผมกำลังจะเดินเข้าไปในบริเวณของแปลงที่ดินนะครับไปเก็บในส่วนของภาพบรรยากาศนะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็น เขานะครับโอ้โหมีลักษณะเป็นเขา หินนะครับแล้วก็เป็นทรงสูงนะฮะ บริเวณนี้นะครับจะเป็นทางด้านของบริเวณของท้ายแปลงที่ดินนะครับในส่วนของวิวเขาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะหมุนนะครับเก็บภาพนะครับในส่วนของวิวภูเขานะครับที่อยู่บริเวณทางด้านหน้าให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับจุดสังเกตนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของห้างโลตัสอำเภอหนองฉางเนี่ยห่างจากแปลงที่ดินนะครับโดยประมาณสามสิบกิโลหรือว่าถ้าเรานะครับจะกลับไปในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะอยู่ที่ห้าสิบกิโลนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะในหุบป่าตาดหรือว่าในสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนี่ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับถือว่าน่าซื้อน่าลงทุนนะฮะเพราะว่านะครับ การเที่ยวท่องเที่ยวในจังหวัดอุทัยธานีนะครับเวลาที่เขาไปเที่ยวในอุทัยธานีเนี่ยเขาก็จะเดินทางมาที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับแล้วก็เดินทางต่อไปที่อำเภอบ้านไร่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับสำหรับการท่องเที่ยว เนี่ยนะครับในส่วนของวิวภูเขาเนี่ยนะครับก็สามารถ search ดูรายละเอียดนะครับตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับเขาก็มีกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลลูนนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้รับการตอบรับนะครับจากประชาชนในพื้นที่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับเป็นอย่างมาก ในส่วนของท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการในส่วนของรายละเอียดที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างตอนนี้นะครับเราก็พยายามเก็บในส่วนของภาพและวิวเขานะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าในส่วนของแนวทางด้านหน้าเนี่ยนะครับที่เป็นถนนลาดยางเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับเขาก็พัฒนาเป็นในส่วนของบ้านพักตากอากาศ เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าที่ดินในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยถมสูงกว่าถนนนะฮะ ในส่วนของน้ำประปาและไฟฟ้านะครับมาถึงแล้วเราสามารถที่จะต่อใช้ประโยชน์ในบริเวณของแปลงที่ดินของเราก็ได้นะฮะ แต่ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินนะครับในหุบป่าตาดนะครับต้องบอกว่าอยู่ทางด้านในนะฮะ สามารถติดต่อนะครับสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะฮะ เป็นไงครับในส่วนของวิวภูเขา สวยมากๆเลยนะครับสำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะฮะในไม่ได้เรื่องของวิวภูเขาเอาละครับสำหรับในวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ